ส่วนพินัยกรรมนั้นน่ะถ้าทำโดยสมัครใจก็แม่บ้านก็ถือว่าเป็นทายาทตามพินัยกรรม นะยกเว้นว่ามีส่วนร่วมในการตายของเจ้ามรดกแค่นั้นเองครับสมมติมีทายาทโดยธรรมผู้สืบสันดานบิดามารดาปู่ย่าตายายพี่น้องพี่ป้าน้าอาเขาก็สามารถที่จะยื่นคำร้องต่อศาลนะครับเพื่อที่จะขอจัดการมรดกได้นะครับถ้าเขามีความเชื่อว่าพินัยกรรมนั้นไม่สมบูรณ์เป็นโมฆะ ข่มขู่ฉ้อฉลหรือไม่ได้เกิดจากการกระทำโดย เจตนาของเจ้ามรดกก็สามารถที่จะไป ยื่นคำร้องต่อศาลได้ครับ ครับก็เท่ากับว่าตัดทายาทหมดเลยนะทรัพย์มรดกตามพินัยกรรมก็ตกเป็นของแม่บ้านนะครับแล้วก็ตัดทายาททุกลำดับหมดเลยนะครับสมมุติว่าเป็นเรื่องจริงนะ แต่ก็ต้องดูด้วยว่าทรัพย์มรดกที่ไปยกให้กับแม่บ้านนะเป็นกรรมสิทธิ์ของใครถ้าเป็นกรรมสิทธิ์ของผู้ตายคนเดียวก็ถือว่าพินัยกรรมที่ทำสมบูรณ์ถ้าสมัครใจแต่ถ้าเกิดมีคนอื่นก็เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ร่วมอยู่ด้วยเช่นของอดีตสามีหรืออะไรทำนองนั้นน่ะก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาทรัพย์มรดกที่เป็นส่วนของคนอื่นเนี่ย ไปยกให้กับแม่บ้านนะครับนะเพราะการทำพินัยกรรมเนี่ยมันจะ ทำได้เฉพาะทรัพย์มรดกที่เป็นเฉพาะทรัพย์ที่เป็นของเราเท่านั้นนะครับของคู่สมรสไม่สามารถที่จะไปยกให้ใครได้นะครับ นะเพราะฉะนั้นก็จะมีผลเฉพาะในส่วนของตัวเองเท่านั้นอันนี้คือหลักกฎหมายง่ายๆนะครับ